โอ้ย โดนตั้งแต่เริ่มเลย โอ้ โอ้ย โอ้ย โดนอีกแล้ว โอ้โห ไอ้สัสเอ้ย โอ้โห โอ้โห อะไรวะ เพิ่งมาถึงเอง เฮ้ย โอ้อะไรวะ โอ้โห เฮ้ย มึงก็มาถึงมึงก็เอาเลยเนาะ เร็วเกิน จังหวะแม่งมั่วตัวชิบหายเลย คือแบบมอไซค์แม่งหมุนเหี้ยอะไรนักหนาก็ไม่รู้ โอ้โหอีกแล้ว โอ้ย จะหมุนเหี้ยอะไรนักหนาวะ โอ้โหจังหวะเสียอีกแล้ว โอ้ยแม่งมุมก็ บังอะไรกันนักกันหนาวะรถมึงเนี่ย เฮ้ย ทำไม อะไรวะ โอ้โห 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 โอ้ยมึงหมุนแม่งหมุนเป็น10 รอบเลยไหม เข้าไปเลยเข้าไปในรถ โอ้โหไอ้สัสเอ้ย โอ้มันเสียจังหวะนะ มึงแม่ง โอ้ โดนเฉย มึงก็เร็วเกินรถมึงอ่ะ
気をつけましょうね。